รถก็หลายหลาย โอ้ รถสัญจรนะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะ โอ้ย นั่นๆๆ เบิ่งพุ้น หลานน้อยเอาควายเข้าคอกแล้วจ้าเด้อ นี่เพื่อนๆ ทุกคนนี่ นั่น โอ้ย นี่ หวัดดีครับ ยังว่า โอ้ย ฮู้จักความคือหยังเนาะลูกเนาะ ย่าง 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 ย่างนำควายลูกหลาน ย่างนำควาย ไปลูกหลาน ไป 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 หลานน้อยเอาควายเข้าคอกจ้า โอ้ย แดดร่มลมตกล่ะ เอาไปกินหญ้า
กินหญ้าหยัง
เอาไปกินหญ้าละ บานค่ำมาก็เอาเข้าคอก เอาบักหลาสวัสดีลูก
สวัสดีครับ ผมเอาควายเข้าคอก
บักหลาเอาควายเข้าคอก โอ้ย ย่างนำก้นควายได้บาด น้อยๆ ก็ถือเชือกได้ ย่างนำก้นควายอยู่นี่ เก่งมากๆ เลย เดี๋ยวให้กินน้ำในกะละมังก่อนเนาะลูกเนาะ โอ้ย นั่น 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 นั่นน่ะ โอ้ย กอเงินก็กินน้ำ กอแก้วก็กินน้ำ มานี่ อ่ะครับ โอ้ย บักหลา สวัสดีครับเนี่ย โอ้ย คนน้อย โอ้ย เสื้อใหญ่ เสื้อใหญ่กว่าอันคนเนาะลูกเนาะ โอ้ย พุ่น บักหลาเอาควายมากินน้ำบ่ลูก ครับในติละลูก
ครับ ครับ
น่ะ สองตัวกินน้ำ กำลังจะเข้าคอกได้นี่ ตัวใหญ่ก็กอเงิน ตัวน้อยก็กอแก้ว นั่น กินน้ำอีกแล้วนี่
นั่น
กินน้ำหลายเด้อเพิ่นนี่ อิ่มแล้วบ่ลูก โอ้ย เขาก็ 2 ปีกว่าแล้ว ใส่ละ ใส่ละลูก ฮะ ใส่
นั่น
อีหยังนั่น ให้แก้บ่ลูก เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวลูก อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว โอ้ย จะแม่น เพิ่นขยันขันแข็งแฮงขนาดนั้น มาพี้มา มาพี้มา โอ้ย มา มา มาพี้ มาพี้มา อ่ะ พุ้น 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 มาทางพี้ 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 บักหลา มาทางพี้ พุ้น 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 หลานชายกำลังอัน สาดน้ำใส่ควายอยู่จ้ะ มาพี้ มาพี้ กอแก้วมาพี้ เพิ่นจะเข้าคอกได้พุ้น อีนายนี่เพิ่นจะเข้าคอกแล้วนี่ กินหญ้าอิ่มแฮงพุ้น มาพี้ลูก มาพี้มา สาดน้ำใส่อีกก่อน มาพี้มาลูกมา จะค่อยเข้าคอก อัพ แก้กอเงินเด้อลูก แก้กอเงิน
ล้าง ล้าง อันนี้ก่อน ล้างเขาก่อน
อ้าว ล้างให้ดี เออ พุ้น เก่งๆ หก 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 หก
ตรงนี้ก็ต้องล้างด้วย
บ่ ขานั่นบ่เป็นหยังดอกลูก นั่น โตโน่ล้างอันนั้น เจ้ากองเงินจ้ะนี่
เนี่ย
ไอ้นั่น ตัวนี้กอแก้วละ กอแก้ว กอแก้ว มาสาดน้ำสักกอแก้วเด้อลูก เอา ปลด ปลดเชือก มาพี้ มาพี้ เอาเนี่ย มาพี้ มาพี้ หลานชายก็อยากอันนี้เด้นี่ อ่ะ เอาใส่อันนั้นนั่นล่ะ เอา ปูน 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 เอา มาพี้ลูก มาพี้ โอ้ย จะแม่นเพิ่นอยากอัดคอกบาด <laughs> ฮุกละฮุก โตโน่คนขยัน กำลังทำความสะอาดให้อันกอแก้วอยู่นี่ อ่ะลูก แล้วเราบ่ลูก อ่ะ อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เหลือแต่
โอ้ย เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว อ่ะ
เดี๋ยว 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 ล้าง ล้าง
มาพี้ลูก มาพี้มา นี่มา นี่มาปลดเพิ่นเข้าคอก แกะเชือกเพิ่นไว้ลูก ไว้ไหม มาพี้ไว้ อีหละ คำแพง เพิ่นทำความสะอาดควายเพิ่น โตโน่ เอาละ พอละ พอละ ไป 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 เอาไปเข้าคอกไปลูกไป เบิ่ง อ่ะ อ่ะ ปล่อยเข้าคอกไปลูก อ้าว เอาเข้าคอกเลย
ไป
ไป เข้าคอกเลย ไปลูกไป ย่าง ไป ไป เข้าคอก เพิ่นกำลังเข้าคอกได้นี่
เอื้อยก็ให้น้องเขาไปนำ
อิ่มแฮง ไป แน่
เฮ้ย
เพิ่นอิ่มแฮง
เอาไปแล้ว บ่ต้องย่าง
ไป ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะ หลานน้อยกำลังเอาควายเข้าคอกจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ